ครับสวัสดีครับจากเพจจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองนะครับชายทอม168นะครับอันนี้เป็นรีวิวผ้าเช็ดหน้านะครับผ้าเช็ดหน้านะครับป้าย72นะครับ นี่นะครับป้ายนี้นะครับดูรีวิวสินค้านะครับ สินค้างานออกประมาณนี้นะครับดูนะครับ งานออกประมาณนี้เลยนะครับ ดูสินค้านะครับดูรีวิวสินค้านะครับว่างาน ออกสภาพประมาณไหนนะครับเนี่ยครับ งานค่อนข้างสะอาดนะครับค่อนข้างสะอาดมากนะครับ ค่อนข้างสะอาดนะครับ อันนี้เป็นงานแพ็คนะครับงานแพ็คนะครับ1แพ็คประมาณ250ผืนนะครับ1แพ็คประมาณ250ผืนนะครับ1แพ็ค250ผืนครับเนี่ยงานออกประมาณนี้งานค่อนข้างสะอาดนะครับ ขายตลาดบ้านเราค่อนข้างจะน่าจะขายง่ายนะครับตลาดบ้านเราน่าจะขายง่ายนะครับกับงานตัวนี้นะครับ ดูนะครับ สินค้าออกสะอาดนะครับงานออกสะอาดนะครับ งานออกสะอาดเลยนะครับ อาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะมีเปื้อนบ้างเล็กน้อยนะครับ ขาดรูว่าอาจจะมีบ้างนะครับเป็นบางผืนนะครับเป็นบางผืนนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับโดยรวมค่อนข้างสะอาดนะครับเนี่ยดูสินค้าได้เลยครับ โดยรวมค่อนข้างสะอาดนะครับ ค่อนข้างสะอาด ลายก็ประมาณนี้นะครับลายประมาณนี้นะครับ ลายประมาณนี้นะครับลายลูกน้ำไม่ค่อยมีนะครับ นะครับงานประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจยังไงทักข้อความเพจได้เลยนะครับถ้าสนใจยังไงทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับยังไงทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ1กระสอบ250ผืนนะครับ1แพ็คครับ1แพ็ค250ผืนนะครับ อันนี้เราเปิดรีวิวให้ดู250ผืนเลยนะครับว่างานออกประมาณไหนนะครับ งานก็จะเสมอเสมอนะครับ ภาชนะค่อนข้างผืนใหญ่นะครับค่อนข้างผืนใหญ่อยู่นะครับ ค่อนข้างผืนใหญ่นะครับภาชนะ นะครับสนใจยังไงทักมาได้เลยครับ นี่นะครับสินค้าค่อนข้างสะอาดนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับตำหนิอาจจะมีบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ สินค้าค่อนข้างสะอาดครับ ลายก็จะรวมๆปนๆกันไปนะครับลายรวมๆปนๆกันไปนะครับ 1แพ็ค250ผืนนะครับ เราให้ดูรีวิว250ผืนเลยนะครับ มีปะปนกันไปนะครับมีปะปนกันไปนะครับ มีปะปนกันไปนะครับ ถั่วเฉลี่ยต้นทุนตก ราคาไม่สูงนะครับถั่วเฉลี่ยต้นทุนออกมาแล้วราคาไม่สูงนะครับ ไปขาย3ผืนร้อยได้สบายเลยครับแบบนี้นะครับ3ผืนร้อย4ผืนร้อยมีกำไรแน่นอนครับผม นะครับมีกำไรแน่นอนครับ ครับเนี่ยงานออกประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสนใจก็ทักเข้าข้อความเพจได้เลยนะครับ ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งนะครับ ถ้าสนใจยังไงทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ งานออกประมาณนี้นะครับ อาจจะมีตำหนิมากนะครับเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ ไม่ใช่สินค้ามือหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่ครับงานอาจจะมีเปื้อนบ้างอะไรบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถือว่าใช้ได้นะครับ ขยี้น้ำออกนะครับบางทีเปื้อนมาเปื้อนจากกระสอบมาอะไรเงี้ยครับ นะครับตำหนิอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ250ผืนนะครับเราให้ดูรีวิวหมดเลยนะครับ250ผืนนะครับ ให้ดูรีวิวทุกผืนนะครับว่างานออกประมาณนี้นะครับ ลายก็จะปะปนกันไปนะครับลายอาจจะปะปนกันไปนะครับ สินค้าออกประมาณนี้เลยครับ อันนี้เป็นรีวิวบางส่วนของแพ็คนะครับ เป็นรีวิวบางส่วนของแพ็คนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับ สนใจทักข้อความมาได้เลยครับ เนี่ยนะครับเราให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ250ผืนนะครับ นี่ครับ งานออกประมาณนี้นะครับถ้ายังไงสนใจทักข้อความมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ